สวัสดีค่ะ ก็คือเขาบอกว่าต้องเปิดช่องให้น่าจดจำใช่ไหม ก็เลยเปิดซะอย่างนี้เลย สวัสดีค่ะ จะบอกว่าตอนนี้คุณกำลังอยู่ในช่องมัมมาฮาตบมือ ในที่สุดคอนเทนต์คอนเทนต์ว่ะคอนเทนต์แรก ก็เปิดตัวมาแล้วนะคะทุกคน ต้องการจะพูดถึงการใช้คำที่เป็นคำของยุคสมัยนี้ แต่ความแปลกประหลาดอะมันไม่ได้อยู่ที่คำที่เขาใช้ในยุคสมัยนี้หรอก เพราะว่าเราใช้จนชินแล้วใช่ไหม แต่มันอยู่ที่คุณแม่ของฉันนะคะ ซ้ายขึ้นทางซ้าย ขึ้นทางขวา ขึ้นทางซ้ายดิ หรือขวาดิ แม่อะอายุเกือบหกสิบแล้วทุกคน คืออยู่ๆเขาก็พูดขึ้นมาเช่นคำว่าอย่าหาทำ คำว่าปัวอย่างเงี้ย เฮ้ย ทำไมอะ ตอนแรกตอนแรกสงสัยว่าเฮ้ย เป็นเพราะ เป็นเพราะนี่หรือเปล่าที่แบบว่าพูดแล้วมันมีการออสมอซิสถึงกันอะไรเงี้ย หรือว่าแม่ดูทีวี หรือว่าดู YouTube ไม่รู้อะคอนเทนต์วันนี้ก็เลยอยากจะลองเอาคำพวกเนี้ยมาทายกับแม่ดู ว่าแม่รู้ไหมว่าคำวัยรุ่นที่เตรียมมาวันเนี้ย มันคือความหมายว่าอะไร แต่ว่าก่อนที่จะไปดูอะฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะคะ ไปดูกันว่าแม่จะตอบได้กี่คำ ไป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  แม่พร้อมกันหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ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 ทำไมไหว้หลายรอบ
ไหว้หลายรอบ
อ่ะ เราก่อนที่เราจะเริ่มต้นกันนะคะนี่มองกล้องนี้มองกล้องนี้ ก่อนที่เราก่อนที่เราจะเริ่มต้นในการทายคำกันนะคะ ถามแม่ก่อนว่าปกติแม่รู้คำว่าอะไรบ้าง
ว่า
คำที่วัยรุ่นเขาใช้กัน
วัย
เอาวัยรุ่นยุคแม่ก่อนนะยุคแม่ยุคแม่เขาใช้คำว่าอะไร
วัยสรุ่น วัยสรุ่น
แล้วคำยุคใหม่แม่รู้คำว่าอะไรบ้าง
ไม่มองกล้อง คำยุคใหม่
แม่เคยพูดไงปังมะที่แม่เคยพูดซิดซิดแม่ก็เคยพูด
ปัง ใช่
แล้วมีอะไรอีก
ซิสแปลว่าพี่น้อง พี่สาว ลูกสาว อะไรเงี้ย
แล้วก็อะไรอีก
แล้วก็
ไม่รู้อ่ะอ่ะแม่มีสิบคำหนูมีสิบมาให้แม่สิบคำแม่คิดว่าแม่จะได้กี่คำ
ไม่รู้ สามคำ
เฮ้ยทำไมน้อยทำไมน้อยอ่ะเอาแล้วนะ
เอาเลย
หนึ่งสองสามคำแรก อ่านด้วยคำว่าอะไร
ปั๊วปัง
แปลว่าอะไร
แปลว่า เลิศ
เอ้ยแปลว่าเลิศนี่แปลไทยแล้วเหรอ
อืม
แปลว่าเลิศเหรอ
แปลว่า แปลว่าดีมากๆ
มักจะใช้ในในใน situation แบบไหน
Situation ที่ชอบ ๆ อะ พอใจ อะไรอย่างเงี้ย
เช่นเช่นเช่น
เช่น โอ้โฮ มันเยี่ยมเลยอะ มันเยี่ยมที่สุดเลย อย่างเงี้ย
อันจะพูดว่าอะไรเธอเยี่ยมที่สุดมันทำไม
มันสุดยอด
ไม่มาคำนี้ดิคำนี้มันอะไร
มันปั๊วะ ปั๊วะ ปั๊วะ
เอ้ย
อะไรวะมันปั๊วะ
ได้ดิ มันปัวอันนี้อ่ะคำนี้คำว่าอะไร
ใจ ใจบาง
อืม
ใจบางไม่เคยพูด พูดแต่ใจแกว่ง
ใจแกว่งแปลว่าอะไรอ่ะ
มันแกว่งไปแกว่งมา อย่างเงี้ย
มันแบบ
แบบเช่น โอ้โฮ โควิดมันเยอะ แล้วมาดูข่าวแล้วใจมันแกว่ง
อืมแล้วใจบางอ่ะ
ใจบางแปลว่า
แม่คิดว่าแปลว่าอะไร
ใจน้อย
ใจน้อยเหรอ
อืม
เพราะว่ามันบางจากหนาๆเป็นบางเงี้ยเหรอ
อื อ ๆ ๆ
ใจบางใจบางแปลว่า
บะ
ชอบมากเช่นสมมติสมมติแม่ชอบดอกไม้อย่างเงี้ยแม่บอกหุยดอกไม้นี่มันสวยมากเลยใจบางแต่ว่าเขาจะไม่พูดแบบใจบางเขาจะไม่พูดนิ่งๆอย่างเงี้ยนะเขาจะหุยใจบางเลยอะใจบางอย่างเงี้ยแม่ไหนทำดิใจบางเงี้ยทำเร็ว
ใจบางใจบาง
เออ เออ อันนี้สวยจังเลยใจบาง
ใจบาง
อย่างเงี้ยเออ
เฮ้ย ใจบางมันจะไปทาง ในทางลบนะ ใจบางอะ
แต่ใจบางมันหมายถึงแบบนั้นแบบเห็นอะไรที่แบบชอบมากๆเงี้ยก็คือใจบางเงี้ยเผื่อเผื่อเอาไปใช้เพื่อนเพื่อน
อ๋อ เป็นฟีลลิง ฟีลลิงฟีลลิงแบบดี อะไรเงี้ยเหรอ?
อืมต่อมาคำว่า
ไอ้เต้า อันนี้ อันนี้เห็นบ่อย
แปลว่าอะไร
แปลว่าน่ารัก
เอ๊ะน่ารักเหรอ
เฮ้ย ถูก หนึ่ง ถูกหนึ่ง
ถูก เมื่อกี้ถูกไปกี่คำแล้วปัวปัวถูกหนึ่งแล้วก็มีใจบางไม่ไม่ใช่แล้วก็มีไอ้เต้าไอ้เต้าแปลว่าน่ารักค่ะ
อา เพราะว่า ที่ว่าเห็นเพราะว่าหลานน่ะเวลาลงวิดีโอรูปลูกเขาอะ
อืม
แล้วก็จะเขียนไปที่หน้าผากหลานว่า ไอ้เต้า อย่างเงี้ย
เหรอ
อืม
แล้วมันแปลว่าไอ้
หลานพี่สาวอะแต่ตัวเองยังไม่มีหลานนะ
น่ารักใช่ไหม
ยังไม่มีหลาน
น่ารักโอเค
<giggles> ยืน หนึ่ง แปลว่ายืนคนเดียว <chuckles>
ยังไงอะมันใช้ยังไง
ย ยืนอ๋อ ยืน หนึ่ง มันจะแปลว่า เก่ง
เก่งเหรอ
ใช่ไหม?
แบบแล้วแล้ว
แบบเก่งมากอะ เก่งมากแบบคือถ้าเรื่องเนี้ย
เก่งมากก็คือยืนหนึ่ง
คนเนี้ยยืน หนึ่ง เลย
ได้ไหม
ได้ไหม?
คือยืนหนึ่งอ่ะมันมันใช้ได้หลายบริบทเก่งเก่งแล้วบอกว่ายืนหนึ่งก็ได้มันมันเป็น feel เหมือนอารมณ์แบบบอกว่าโดดเด่นนะแม่เหมือนแบบเด่นมากยืนคนเดียวเลยอะไรเงี้ย
อืม อันนี้ อันนี้ทายถูก อันนี้ทายถูกนะ อันนี้ทายถูก
อ่ะอ่ะอ่ะถูกก็ได้ถูกก็ได้เป็นสามแล้วนะคะ
ถูก อา เป็น สาม แล้ว
ก็คือยืนหนึ่งอ่ะคำว่าสวยก็ใช้คำว่ายืนหนึ่งได้แบบสวยแบบสวยมากเด่นออกมาเลยอะไรอย่างเงี้ยอืมใช่
สวยยืนหนึ่งอืมอันนั้นนางงามแล้ว ถ้าสวยยืน หนึ่ง งั้นน่ะ
อะไรแบบนั้น
หรือว่าหรือว่าหรือว่าคนเนี้ยเขาจะแบบหุ่นด
เขาใช้คำว่ายืนหนึ่งกัน อืมี
หรือว่าหน้าตาดี แต่งตัวดีตลอดเวลาก็ สวยยืน หนึ่ง
สวยยืนหนึ่ง
อืมใช่
อ่ะได้ต่อมาทิป
ที่แปลว่าไม่ ไม่จริง
เฮ้ย
เฮ้ย ถูกอีก
ถูก
เฮ้ย
สี่แล้วครับท่านผู้ชม
แบบว่าเห็นเพื่อนลงเฟซเรื่อยแบบไปเที่ยวทิพย์กัน ก็คือตอนเนี้ยออกไปไหนไม่ได้ ก็ต้อง ก็ต้องแบบว่า ใช้ ใช้ Imagine เอา คิดคิดเอาว่า
อ่า
เออ ฉันไปเที่ยวนู้นเที่ยวนี้
อา
ไปเที่ยว่ทิพย์
มีเหตุและผล
อุ๊ย ฉันมีคำแปลให้ด้วยอะ
อ่ะได้อยู่ต่อมาอันเนี้ยแม่เคยพูด
แกงอันนี้รู้อันนี้แกงนี่รู้
อ่ะคืออะไร
แปลว่า หลอก
หลอก
แกงก็คือแบบว่า มา มาหลอกเราให้ อะไรเงี้ย ใช่เปล่า
ใช่ถูกถูก
อุ๊ยถูกๆๆ
แกล้งก็คือแกล้งอ่ะแกล้งหลอกอ่ะเออไง
อุ๊ย
เฮ้ย
อืม
อ่ะคำต่อมาเมื่อกี้
นี่กี่คำแล้ว?
สี่แล้วสี่แล้วอ่ะอันนี้แม่เคยพูดคำว่า
อย่าหาทำ อันเนี้ยพูดตามในเฟซแบบว่า
อืม
หมายความว่า สมมุติว่าเรื่องราวเนี่ยมันไม่ดีก็อย่าทำ
อืม
เช่น ทำไปแล้วก็ไม่รอดก็ไปทำ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถูกไหม อย่างเช่นอย่างเช่น
ได้อ่ะเป็นห้า
ฝนตกถนนลื่นไปเดินแล้วก็มันก็ล้ม มันก็ ก็บอกทีหลังอย่าหาทำแบบนี้นะ อืม
โห
ห้าแล้ว
ปังจริง
มคนยังทันสมัยอยู่ ทันสมัย
ยังทันสมัยยังเป็นคนแบบ
เฮ้ย
วัยรุ่นยังเป็นวัยรุ่น
บ้ง
รู้ปะ
No
บ้งไงสมมติพูดคำว่าบ้งแล้วมันรู้สึกไงมันรู้สึกไงบ้ง
ไม่รู้สึกอะไรเลย
มันเป็น negative หรือเป็น positive แม่ว่าลองลองถ่ายดูสิ
ไม่รู้เลย คำนี้ No
บ้งลองลองคิดลองจินตนาการพวกคำพวกใหม่ๆอ่ะมันจะเป็นคำที่เขาต้องใช้จินตนาการอ่ะบางทีอย่างเงี้ยมันแทบจะไม่มีความหมายในชีวิตจริง
No มันมันมันพูดจากความรู้สึก อะไรอย่างงี้ใช่ไหม มันเป็น ส เสียงสะท้อนแทนความรู้สึก อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
ไม่รู้เหมือนกัน
บ้งเฉลยบ้งแปลว่าไม่ดีคือเช่นแบบว่าสมมติวันนี้แม่แบบใส่แบบเสื้อลายลายจุดกางเกงลายขวางเงี้ยโอ้โหแม่วันนี้แต่งตัวบ้งมากไม่ได้อย่างเงี้ยไม่ดีไม่ได้อะไรเงี้ย
เออ ไม่เข้ากัน พอแล้วมัน เออโอเค
feel งั้นอันนี้แบบอันเนี้ยเฟี้ยวเฟี้ยว
บูด อันนี้ก็ไม่ได้
อ่ะอ่านอ่านดิคำว่าอะไร
บูดกับต้มเล้ง อะ ต้มต้มเล้งเนี่ยไม่ใช่อาหารใช่ไหม?
อ่ะ ต้มเล้งมันก็มันก็มีที่มามาจากอาหารนี่แหละถ้าจำไม่ผิด
เล้งอะ เล้งอะ เล้งแซ่บ
อ่ะทีละคำอ่ะบูดบูด
บูดก็ว่าอาหารบูด
แล้วในบริบทในการพูดคิดว่ามันจะเป็นยังไงมัน negative หรือว่า
อารมณ์ไม่ดี
อืม
อารมณ์บูด อะไรเงี้ยเหรอ
อืม
ใช่เปล่า?
บูดอ่ะมันก็จะคล้ายๆบ้งก็แปลว่าไม่ได้
บ้ง บูด ต้มเล้งอืม
ส่วนมากเขาจะเขาจะใช้ต่อกันแบบบูดต้มเล้งอย่างเงี้ยมันจะต่อกันเลยอืมมันจะแปลว่าแบบไม่ได้พอเลิกอะไรเงี้ยแบบนั้น
บูด แล้วก็พอต้มเล้งก็จบเลย จบ
มีแบบสสาร
มันมันใช้สถานการณ์อะไร
เช่นเวลาแบบว่าสมมติเรารู้สึกว่าเราแบบไม่ชอบอะสมมติไม่ชอบคนเนี้ยคนนี้นิสัยไม่ดีเลยแบบว่าโหคนนี้ไม่ได้เลยบูดต้มเล้งเลิกอะไรเงี้ย
<chuckles>
เข้าใจไหม
บูดต้มเล้ง เลิกอ๋อ
เอออะไรแบบนั้นแบบเป็นเป็นบริบทที่มันใช้รวมกันอะอืมอ่ะมาคำต่อไปนะอ่ะคำสุดท้าย
ฉีดวัคซีน
คำว่าอะไร
ฉีดยา
ฉีดยาอ่ะอันเนี้ยแม่ไม่น่ารู้
ฉีดวัคซีน ฉีดยา แปลว่า
อืม
มาหลอกโดนฉีดยา อะไรเงี้ย
มาหลอกลวงฉีดยาคืออะไร
<chuckles> ไม่รู้เหมือนกัน <chuckles> มั่ว
ฉีดยามันเป็นลักษณะไงลองลองคิดแบบวิวิเคราะห์จากลักษณะ
ฉีดยา
อืม
ไม่รู้เลย
ฉีดยามันคือการฉีดเข้าไปในตัว ลองคิดว่าถ้ามันคือการฉีดฉีดเข้าไปในตัว
ฉีดยาแองฉีดยาแบบว่า
มัน
สารเสพติดเหรอ
ไม่ใช่ มันคือความหมายของการที่ spoil มันคือ spoil แบบการอวยอะอวยเกินจริงอะเช่นสมมติแม่ไปแม่ไปซื้อเสื้อผ้าแม่เดินไปเจอเสื้อผ้าแล้วคนขายคนขายบอกว่า อุ้ยตัวนี้เหมาะกับคุณพี่มากเลยค่ะโอ้โหแบบลายสวยแบบใส่แล้วคุณพี่แบบ bright มีความสวยความงามอะไรเงี้ยเออนั่นคือเขากำลังฉีดยาแม่อยู่
ถ้าเราไม่เคยใส่ชุดสีเขียว
อืม
แล้วเราก็ใส่ปรากฏว่าเอ้ยไบรท์ดีอะไรมันมันสดใสอะไรเงี้ย
แต่คนอื่นต้องเป็นคนพูดกับแม่นะแม่ไม่ได้พูดตัวเองแม่ไม่ได้แม่ฉีดยาตัวเองไม่ได้เพราะคนอื่นต้องคนฉีด
อืมอืมเนี่ยแหละ คือเราคิดว่า เราคิดว่าเราไม่ใส่ไม่ได้หรอกสีเขียวไม่เคยใส่อะไรเงี้ยแต่
อืม
แต่เวลาไอ้คนขายเสื้อก็บอกเอ้ยใส่สีเขียวสวยอะไรเงี้ยอืม
เออซึ่งแม่อาจจะสวยจริงหรือไม่สวยจริงก็ได้แต่ว่าตอนนั้นน่ะคือเขากำลังฉีดยาแม่อยู่ส่วนมากเขาจะใช้คำว่าฉีดเฉยๆโอ้โหฉีดนะเนี่ยฉีดแรงเหมือนกันนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือเป็นที่เข้าใจกันในหมู่วัยรุ่นเลยใช่ไหม
ใช่ แม่ลองไปใช้กับเพื่อนดิเพื่อนแม่ไม่เข้าใจหรอก
เออใช่ <laughs>
อ่ะทีนี้เป็นไงมั่ง
ฉันแค่อายุหกสิบเอง
จากคำทั้งหมดแม่จำคำว่าอะไรได้บ้าง
ปั๊วปั๊วปั๊วนี่มันมีมานานแล้วนะ แล้วก็ ต้มเล้ง ก็จำได้หมดอ่ะ
นี่เห็นไหม เนี่ยคือจริงๆอ่ะมันมีคำอีกเยอะมากเลยแต่ว่าหนูว่าเอามาแค่เฉพาะคำที่ คำที่แม่แม่น่าจะเอาไปใช้ได้เพราะบางคำมันก็จะแบบ มันเกินจะ imagine ถึงอ่ะ เออ
โอ้โหเหรอคงเอาไปใช้ไม่ได้หรอกฉีดยาเนี่ยถ้าฉันไปใช้ในไลน์ในไลน์เพื่อนเก่าปหนึ่งของฉันเขาก็คงไม่รู้เรื่องนะ
มันมีอีกเยอะมาก อืม
<laughs> แล้วเอาใช้ถ้าใช้ในไลน์เพื่อนเก่า มหาลัยไอ้เพื่อนไก่เพื่อนเก่ามัธยมก็ไม่น่าจะรู้เรื่อง
อืม อืม
มหาลัยก็ไม่น่าจะรู้เรื่อง
อ่ะแม่ลองคุยกับคนดูสิคนดูกำลังดูแม่อยู่ที่ไอ้จุดกลมๆนั่นแหละแม่พูดคุยนี่ เป็นไงบ้างคะไหนคุยกับเขาหน่อย
เป็นไงบ้างคะสนุกไหมคะแม่ลูกคุยกัน ไอ้ไอ้ไอ้แม่แม่ลูกหน้าเหมือนคุยกันนะคะเนี่ย แม่แค่หกสิบเองลูกอยากจะแกงอะไรกันเอ๊ะแกงอะไรอ่ะ
แก
อืม
อ่ะจะจบจบคลิปแล้ว
แกงแปลว่าอะไรนะเมื่อกี้แกงแปลว่าอะไร
แกล้งแปลว่าแกล้งหลอกนะ
แกล้ง แกล้งอืม
อ่ะจะจบคลิปแล้วทีนี้ให้แม่พูดเหมือนที่ยูทูบเบอร์เขาชอบพูดกันอะ อย่าลืมกดกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะเงี้ย
ว่า สับตะไคร้ ก็นี่ไงพูดแล้วว่า
แม่พูดแม่พูด
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดสับกระดิ่งไปสับอะไรนะสับตะไคร้ ให้
subscribe แล้วกดกระดิ่ง
ให้ช่องชื่อช่องอะไรอะ
มัมมาฮา
มัมมาฮาค่ะมัมมาฮามาตามาฮามา
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบคลิปเท่านี้ค่ะถ้าใครอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มานะคะนี่อยากพูดบ้างแต่ว่าไม่รู้จะมีคนดูหรือเปล่า
ค่ะ ชอบกดไลค์ด้วยนะคะ
เย้บ๊ายบาย ตึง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 
ดึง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  อุ้ยพอแล้ว